British Council เป็นหน่วยงานจากสหราชอาณาจักรนะคะทำหน้าที่ส่งเสริมด้านการศึกษาและวัฒนธรรมนะคะระหว่างสหราชอาณาจักรและประเทศต่างๆทั่วโลกค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Focus Abroad รายการที่ให้ข้อมูลในทุกแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องของการไปศึกษาต่อในต่างประเทศ หรือเรื่องของการไปเรียนเมืองนอกค่ะ สัปดาห์นี้เราก็ยังคงอยู่ในช่วงของเล่าเรื่องเรียนนอกบอกเรื่องทุนกันอยู่ค่ะ และวันนี้ทางรายการก็จะขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศสหราชอาณาจักร หรือที่พวกเราชอบเรียกกันว่าประเทศอังกฤษนะคะ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้คือคุณอุไรวรรณสะโมลีค่ะ ซึ่งมีตำแหน่งเป็น Education Promotions Manager ของ British Council ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นแล้วกันนะคะคุณพึ่งนะคะ
ได้ค่ะค่ะ
ก็เริ่มต้น ขอถามนิดนึง เพราะว่าจะมีคนสับสนอยู่เยอะ อังกฤษกับสหราชอาณาจักรต่างกันยังไงฮะ
ค่ะ
เด็กชอบเรียกประเทศอังกฤษไปเรียนที่ไหนไปเรียนอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆ ชื่อเต็มๆต้องเป็นสหราชอาณาจักรถูกไหมคะค่ะ
สหราชอาณาจักรใช่ใช่ค่ะก็คืออังกฤษแล้วจริงๆเนี่ยชื่อเต็มๆก็คือ United Kingdom นะคะหรือว่าภาษาไทยคือสหราชอาณาจักรแล้วก็เขาจะประกอบด้วย4ส่วนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คืออังกฤษที่มีเมืองหลวงชื่อลอนดอน
ค่ะ ก็คืออังกฤษที่เราใช้
ตั้งอยู่นั่นคืออังกฤษใช่แต่ว่า
ค่ะ
UK เนี่ยยังมีสกอตแลนด์ด้วยนะคะอยู่ทางเหนือเมืองหลวงคือเอดินบะระนะคะก็ถือว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
UK ด้วย
ค่ะ
ทางตะวันตกนะคะเป็นแคว้นเวลส์ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ UK แล้วก็สุดท้ายคือ Northern Ireland ไอร์แลนด์เหนือนะคะเป็นเกาะแยกออกมาทางตอนเหนือ
ค่ะ อันนี้นับว่าเป็นสี่ประเทศไหมคะ
ค่ะ เป็นสี่ภูมิภาคเป็นสี่ region ในหนึ่ง
อ่า คือประเทศยังเป็น United Kingdom อยู่แต่แบ่งเป็นสี่ส่วน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมโอเค
ค่ะ
เด็กไทยก็คุ้นแต่อังกฤษ
อังกฤษใช่
กับลอนดอนก็เลยพูดแต่จริงๆ
ค่ะ
เวลาถ้าเราไปเรียนในสี่ภูมิภาคนี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะไปเรียนตรงไหนคือเรียกว่าเราต้องขอวีซ่าอันเดียวกันคือของ
ค่ะ ใช่ ของ
United Kingdom คือของสหราชอาณาจักรถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเค อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นของ
ค่ะ
ความสับสนของน้องๆนะคะ คราวนี้ British Council ในเมืองไทยมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
ค่ะคือตัว British Council นี่เราเป็นหน่วยงานอิสระนะคะ แต่ว่าเราจะทำงานค่อนข้างใกล้ชิดเลยกับรัฐบาลอังกฤษนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หน้าที่หลักของเราก็คือการสร้างความสัมพันธ์นะคะระหว่าง ประเทศที่เราตั้งอยู่อย่างในประเทศไทยกับสหราชอาณาจักรนะคะทั้งในด้านการศึกษาวัฒนธรรมแล้วก็ศิลปะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนอาจจะรู้จัก
อืม
British Council ว่าเป็นศูนย์สอนภาษานะคะ
อืมอืม
แต่ความจริงแล้วเนี่ยเรามีงานในส่วนของศึกษาต่อต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
ศิลปะคือเราจะมี artist นะคะดังๆจากอังกฤษเนี่ย
อืม
มาแสดงหรือว่า
ค่ะ
มาทำงานร่วมกับหน่วยงานในประเทศไทย
อืม ค่ะโอเค
ค่ะ
ไม่ได้โฟกัสเฉพาะเรื่องการศึกษาหรือเรื่องของ
ค่ะ
ส่งเสริมวัฒนธรรมอย่างเดียวคือทำอยู่หลายๆอย่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะงั้นเรามาพูดทางด้านการศึกษากันก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาพูดถึงประเทศขออนุญาตเรียกอังกฤษแล้วกันเนาะอ๋อคือสหราชอาณาจักรนี่แหละ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เวลาพูดถึงว่าคนไปเรียนต่อเนี่ยทำไมคนถึงนิยมไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือที่อังกฤษเนี่ยถือว่า มีระบบการศึกษาที่อยู่ในระดับที่เป็นที่ยอมรับนะคะทั่วโลกเป็นหนึ่งเป็นประเทศหนึ่งเลยนะคะที่มีนักเรียนต่างชาติไปเรียนจะเป็นจำนวนมากนะคะในอังกฤษแล้วก็เขามีมหาวิทยาลัยนะคะซึ่งเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นของรัฐบาล
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะมีทั้งหมดกี่แห่งคะมหาวิทยาลัยประมาณ
นะคะ ประมาณ 100แห่ง
อ่าค่ะอ่าฮะ
นะคะร้อยกว่าแห่ง ประมาณร้อยกว่าแห่งนะคะแล้วก็
ค่ะอืม
ส่วนใหญ่ก็คือเป็นของรัฐบาลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่เรารู้จักกันอย่าง Cambridge Oxford
อืมอืม ค่ะ
University of London อะไรต่างๆที่
ค่ะอือฮึ
อยู่ในอังกฤษนะคะแล้วก็มีมหาวิทยาลัยใหม่ๆนะคะแล้วก็แต่ว่าก็มีคุณภาพนะคะที่เป็นที่ยอมรับทั่วโลกเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอือฮึ
นะคะแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าอังกฤษเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของภาษาอังกฤษ
อืมค่ะ
นะคะอาจจะมีภาษาอังกฤษในประเทศอื่นๆแต่ว่า จริงๆแล้วภาษาอังกฤษก็คือเกิดกำเนิดมาจากประเทศอังกฤษนะคะ
อืม อะฮะค่ะอา
ค่ะค่ะ
แล้ว ระบบการศึกษาของประเทศอังกฤษนะคะเปรียบเทียบกับบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
ระบบการศึกษาแตกต่างกันยังไงหรือเหมือนกันยังไงคะ
ค่ะคือของอังกฤษเนี่ยในระดับโรงเรียนนะคะเขาจะเรียนกัน13ปีนะคะบ้านเราจะเป็น12ปี
ค่ะ ค่ะ 12ค่ะอะฮะ
นะคะ แล้วก็เวลานักเรียนเขาเรียนจบนะคะเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
year 13เขาจะเรียกเป็น
ค่ะ
year นะคะ year 13เนี่ยเขาจะต้องสอบนะคะข้อสอบที่เหมือนกันทั่วประเทศเรียกว่า
ค่ะ อืม
A level
อือฮึอือฮึ
นะคะ แล้วเอาผลที่ได้เนี่ยไปสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ได้มีการสอบ entrance กันหลังจากจบแต่ว่าเอาเกรดที่ได้
อา เอาคะแนนที่ได้จากการสอบ A level
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ไปสมัครมหาวิทยาลัยนะคะ
ค่ะอะฮะ
ทีนี้ในระดับปริญญาตรีนะคะเขาจะเรียนน้อยกว่าบ้านเรา
ค่ะ เพราะเขาเรียนมา 13ปีก่อนอาค่ะ
ก็คือ ใช่ ค่ะเพราะฉะนั้นปริญญาตรีเขาจะเหลือแค่3ปี
ค่ะอะฮะ
นะคะ ทีนี้พอเป็นปริญญาโทเนี่ย
ค่ะ
เหลือแค่ปีเดียว
อะฮะค่ะ
นะคะ ค่ะปริญญาโทที่อังกฤษเนี่ยถือว่าเรียนได้เร็วที่สุดแล้วในโลกนะคะจบภายใน1ปีนะคะแล้วก็ปริญญาเอกอีก3ปี
อืมอือฮึ ค่ะอือฮึ ค่ะอะฮะ
3-5ปี
อือฮึคุณพึ่งพอมีตัวเลขไหมคะว่าเด็กไปเรียนที่ประเทศอังกฤษเนี่ยต่อปีเด็กไทยรู้สึกว่าช่วงหลังๆนี่จะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่มขึ้นค่อนข้างรวดเร็ว
ใช่
ก้าวกระโดดเหมือนกันตัวเลขตอ่นนี้เด็กไทยไปเรียนอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ใช ค่ะ ประมาณต่อปีนะคะจะประมาณ
ปีละ ค่ะ
8,000 คนนะคะซึ่งถือว่าเยอะขึ้นจากเมื่อ2-3ปีที่แล้วมากคืออังกฤษเป็นที่นิยมมากขึ้นนะคะในประเทศไทย
อ๋อใช่ไหมคะ เพราะอะไรคะ ในช่วง2-3ปีที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกเห็นเหมือนตัวเลขจะ
ค่ะ ค่ะ
กระโดดขึ้นค่อนข้างเยอะ
ค่ะคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยรู้จักมหาวิทยาลัยมากขึ้นนะคะเมื่อก่อนอาจจะรู้จักเฉพาะบางมหาวิทยาลัย
อาค่ะ เฉพาะที่ดังๆจริงๆค่ะอืม
ใช่ค่ะแต่ว่าหลังๆเนี่ยก็คือมีมหาวิทยาลัยใหม่ๆที่มีชื่อเสียงแล้วก็คนไทยรู้จักมากขึ้นนะคะแล้วก็
ค่ะ อื มๆ
อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของค่าเงินปอนด์นะคะเมื่อก่อนใช่เมื่อก่อน 75บาทนะคะตอนนี้เหลือ 50นะคะเพราะฉะนั้นทำให้ค่าเล่าเรียน
ใช่ค่าเงินปอนด์เปลี่ยนไปเยอะ ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า อ่าฮะ ด้วยเงินบาทที่เราต้องใช้มันก็จะดูน้อยลง
ใช่ ค่ะ
และเกี่ยวกับว่าหลักสูตรปริญญาโท1ปีด้วยหรือเปล่าคะเพราะเด็กส่วนใหญ่จาก 8,000 คนเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเด็กส่วนไหนใน sector ไหนค่อนข้างเยอะหรือน้อยกว่าส่วนอื่นไหมคะ
ค่ะ ถ้าประเทศไทยก็หลักๆเลยจะเป็นปริญญาโทค่ะปริญญาโท1 ปีจะส่วนใหญ่แล้วก็อีกคอร์สหนึ่งที่เด็กไทยนิยมก็คือคอร์สภาษา
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะคะอาจจะไปปรับภาษากันก่อนแล้วก็เรียนปริญญาโทต่อ
อาอ่าฮะค่ะก็เรียกว่าจำนวนคนที่ไปทั้งหมดส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องภาษาอังกฤษกับปริญญาโทถูกไหมคะระดับมัธยมมีเยอะไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มัธยมตอนนี้ยังไม่เยอะนะคะมีบ้างแต่ไม่เยอะค่ะ
มีบ้างแต่ไม่ได้เยอะ อา อ่าฮะแล้ว ขั้นตอนเนี่ยค่ะเวลา เด็กเลือกจะไปเรียนที่อังกฤษเนี่ยค่ะถ้าส่วนใหญ่จะเป็นมหาวิทยาลัยละ
ค่ะ
หลักเกณฑ์ในการที่จะเลือกมหาวิทยาลัยนี่มีข้อแนะนำไหมคะ
ค่ะ
คือมหาวิทยาลัยร้อยกว่าแห่งเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ถ้าคนไม่คุ้นเคยกับเรื่องของชื่อของมหาวิทยาลัยแต่ละที่เนี่ยถ้าจะเลือกมหาวิทยาลัยไปเนี่ยเราควรจะดูปัจจัยอะไรเป็นตัวตัดสินใจคะ
ค่ะ ค่ะคือปกติแล้วนักเรียนไทยเนี่ยจะดู ranking กันก่อนเลย
อ่าความดัง
นะคะ ใช
ความจัดอันดับของมหาวิทยาลัย
่ ค่ะ แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะอยู่น่าจะไม่ได้เหมาะกับตัวเรานะคะอาจจะต้องเริ่มจากวิชาก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
subject นะคะว่าเราอยากจะไปเรียนด้านไหนนะคะอย่างปริญญาโทสมมติสนใจbusiness
อ่า ค่ะ
นะคะมันก็มี
ค่ะ
area อื่นๆอีก business จะเป็น marketing หรือ international business and finance นะคะ
อืม แยกเป็นอะไรค่ะ ค่ะ ค่ะอือฮึ
ก็คือเลือกก่อนว่าเราจะเรียนสาขาวิชาอะไรนะคะแล้วอาจจะดูเมืองด้วยนะคะเพราะว่าเมืองเนี่ยความจริงเราก็เป็นปัจจัยสำคัญเพราะเราจะต้องไปอยู่ที่โน่น
อือฮึค่ะ อืม อืมเนาะอยู่เป็นปีค่ะ
1 ปีเป็นอย่างน้อย
ใช่
นะคะ
ใช่
เมืองเราชอบหรือเปล่า
อือฮึ
นะคะอยู่ในส่วนไหนของอังกฤษ
อืม เด็กไทยอาจจะคุ้นกับชื่อเมืองใหญ่ๆเท่านั้นก็จะเป็นลอนดอน
ใช่ ค่ะ ลอนดอน
แล้วก็
แมนเชสเตอร์ลิเวอร์พูลที่ลิงก์กับทีมฟุตบอลเลยค่ะอาจารย์จะ
ใช่ ใช่ <coughs> แต่จริงๆคือมหาวิทยาลัยจะมีกระจายอยู่
มีทั่วทั่วทั้งอังกฤษเลยค่ะ
ทั่ว อืมอือฮึแล้วเวลาเราจะเข้าปริญญาโทเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาดูอะไรฮะเราไม่มีการเรามีสอบเข้าไหมฮะ
ค่ะของปริญญาโทเนี่ยจะดูจากtranscript ปริญญาตรีเกรดปริญญาตรีค่ะ
เกรดปริญญาตรีค่ะอ่าฮะ
บวกด้วยผลภาษาอังกฤษนะคะคือ IELTS ซึ่งควรจะได้ประมาณ
อืม ค่ะ
6.5 ขึ้นไป
ค่ะเพื่อเข้าต่อเลยถูกไหมฮะ
นะคะจาก 9 ใช่ค่ะจะได้
ได้ยินมี pre-sessional pre-sessional นี่คืออะไรฮะ
ค่ะคือสำหรับน้องบางคนที่อาจจะสอบ IELTS แล้วแต่อาจจะยังไม่ถึง
ค่ะ
6.5 นะคะ
อ่า
ทางมหาวิทยาลัยเขาก็จะมี ให้ไปเรียนภาษา pre-sessional คือไปเป็นคอร์สภาษานะคะเพื่อเตรียมตัวเข้าปริญญาโท
ค่ะ ของมหาวิทยาลัยจัดเองถูกไหมคะอืมแต่ตรงนั้นนี่หมายถึงว่าเราก็ต้องสมัครเกรดอะไรของเราอย่างอื่นนี่คือตรงตามที่เขากำหนดหมดแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ขาดภาษาอังกฤษอย่างเดียวถูกไหมคะอืมอือฮึ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นการให้โอกาสนะคะสำหรับน้องๆที่ภาษาอังกฤษอาจจะยังไม่ถึงเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยกำหนด
ค่ะ อือฮึ ค่ะแล้วค่าใช้จ่ายล่ะคะ ภาพรวมของการไปเรียนต่อที่อังกฤษเนี่ยตีว่าเราไปเรียนมหาวิทยาลัยก็ได้
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายโดยประมาณเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบัน
อย่างปริญญาโทนะคะถ้าค่าเงินประมาณ50บาทตอนนี้นะคะ
50อือฮึ ค่ะ
น่าจะประมาณไม่เกิน1.2 ล้าน
อ่ารวมทุกอย่างแล้วถูกไหมคะ
นะคะต่อปี รวมทุกอย่างแล้วใช่ค่ะ
ค่ะ อืมอือฮึ
ค่ะก็ทั้งค่าเล่าเรียนที่พักอาหารแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นนะคะ
ค่ะอ่าฮะ
แล้วก็อย่างเรื่องประกันสุขภาพเนี่ยที่อังกฤษเขาก็มีให้ฟรีอยู่แล้ว
อืมค่ะอ่าฮะ
นะคะก็คือแสดงว่าก็คือรวมลงไปในนั้นแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เวลาเรียนของปริญญาโทเนี่ยค่ะคำว่า1 ปีเนี่ยเขาเรียนกันกี่เดือนคะ
ค่ะ
เวลาคำว่า1 ปีการศึกษาของประเทศอื่นเนี่ย
ค่ะ
บางทีเขาจะพูดถึง9 เดือน
อืมค่ะ
เรียน 2เทอมเทอมละประมาณ4
ค่ะ
เดือนถึง4 เดือนครึ่ง
ค่ะ
ของอังกฤษนี่เรียนกันกี่เดือนคะในปีหนึ่ง
ค่ะ อังกฤษเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น3เทอมนะคะ3เทอมก็คือเริ่มเดือนกันยา
ค่ะ ค่ะอ่าฮะ
นะคะ ก็เรียนจนถึงธันวาแล้วก็ปิดเทอม
เทอมที่หนึ่งจบโอเคค่ะ
ค่ะ แต่ว่าปิดเทอมเนี่ยอาจจะมีงานให้ทำด้วยคือเขาจะหลักสูตรจะค่อนข้าง
อืม
intensive นะคะใช่ไหมคะภายใน1ปีก็คือจะเบรกนิดนึงนะคะเปิดอีกทีมกรา
ค่ะอ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
นะคะจนถึงประมาณเมษา
ค่ะ
นะคะแล้วก็ปิดนะคะแล้วก็ปลายเมษาเปิด
ค่ะ ค่ะ
อีกครั้งนะคะจนถึงประมาณ
ค่ะ เป็นซัมเมอร์เหรอคะ
มิถุนาค่ะเป็นก่อน
อ่า
summer ค่ะ
ค่ะซึ่งตรงซัมเมอร์นี่เราก็ต้องไปนั่งเรียนเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ตรง summer นี่จะเป็นลักษณะไปทำ dissertation นะคะหรือว่าสารนิพนธ์นะคะ
อ่า อันนี้คือหลักสูตรปริญญาโทถูกไหมคะแล้วปริญญาตรีเขาต้องเรียนไหมคะซัมเมอร์
ใช่ค่ะ เออไม่ต้องค่ะ
อ๋อนี่เป็นเฉพาะปริญญาโท
ไม่ต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าปริญญาตรีก็เรียน <coughs> จบเดือนเมษาหรือพฤษภาแล้วก็ปิดเทอม
ค่ะ
คำว่า3 ปีแต่ไม่ได้เรียนแน่นกว่าปกติถูกไหมคะก็คือเรียนโดยที่ปิดเทอมตรงตอน3
ค่ะ ค่ะ
เดือนอืมโอเค
ค่ะ
แล้วค่าใช้จ่ายประมาณ1.2 ล้านเนี่ยถ้าเรียนระดับอื่นเรียนระดับมัธยมหรือเรียนภาษาใกล้เคียงกันไหมคะ
ค่ะ ใกล้เคียงกันค่ะ
แล้วมีผลไหมคะเลือกอยู่เมืองใหญ่เมืองเล็กมีผลต่างกันเยอะไหมคะ
ค่ะ
เลือกอยู่ในลอนดอนกับเลือกอยู่นอกลอนดอนเมืองเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายจะมีผลต่างกันเยอะไหมคะ
ปกติถ้าเป็นลอนดอนเลยอะนะคะเราจะประมาณค่าใช้จ่ายประมาณ800ปอนด์ต่อเดือน
ค่ะ 800 ปอนด์เป็นค่าใช้จ่ายรวมทุกอย่าง
เป็น living cost ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะอ่าฮะ
ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเมืองข้างนอกออกไปเนี่ยเราจะประมาณอยู่ที่600ปอนด์นะคะเพราะฉะนั้นจะต่างกันเหมือนกัน
ค่ะ อืม ก็ 25%
ค่ะ
ค่าครองชีพต่างกันประมาณ
ค่ะ
25%นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวคงต้องพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการค่ะหลังจากเราคุยเรื่องของค่าใช้จ่ายในการไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษหรือประเทศสหราชอาณาจักรไปแล้วตอนนี้เรามาดูกันค่ะว่ามีเรื่องของทุนการศึกษาสำหรับเด็กต่างชาติหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าเรื่องของค่าใช้จ่ายก็เรียกว่าถ้าปีละ1.2
ค่ะ
ล้าน
ค่ะ
ก็ไม่น้อยนะคะก็ไม่น้อยน้อยกว่าเดิมเมื่อเทียบกับตอนอัตราแลกเปลี่ยน70หรือ70กว่าบาทนะคะน้อยลงแต่คราวนี้ก็ไม่น้อยเพราะฉะนั้นทางประเทศอังกฤษหรือสหราชอาณาจักรเนี่ยค่ะมีเรื่องของทุนการศึกษาไหมคะสำหรับเด็กต่างชาติ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ สำหรับนักเรียนไทยเลยนะคะเราจะมีทุนทุกปีชื่อว่า
ค่ะ
British Chevening นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นทุนของรัฐบาลอังกฤษนะคะแล้วก็
ค่ะ
British Council เป็นคนที่ช่วยโปรโมทแล้วก็รับสมัครนะคะ
ดูแลอ่า อืมค่ะ
ปกติทุนจะเปิดช่วงปลายปีนะคะเป็นทุนปริญญาโทนะคะ1ปีแล้วก็เท่านั้นใช่ค่ะ
ค่ะ เท่านั้น อ่าค่ะ
ค่ะแล้วก็รัฐบาลอังกฤษจะออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้หมดเลย
อ่าเป็นทุนแบบเต็มเรียกว่า full scholarship
นะคะ เป็นเต็มจำนวนเลย ใช่
อ่า
แล้วก็ไม่มีข้อผูกพันใด
ค่ะอย่างทุนลักษณะที่คุณพึ่งอธิบายมาให้ฟังเนี่ยมีเยอะไหมคะจำนวนต่อปี
ๆค่ะของ British Chevening จะประมาณ 6-8 ทุนนะคะต่อปีขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของนักเรียนนะคะที่สมัครค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นทุนของรัฐบาลประเทศอังกฤษแล้วแล้วมีทุนในรูปแบบอื่นอีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะจะมีทุนของเอกชนที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยอังกฤษด้วยนะคะก็คือทุน
ค่ะ
Shell Centenary
อืมค่ะ
นะคะ
อือฮึ
อันนี้เป็นทุนเต็มจำนวนเหมือนกันนะคะแล้วก็ให้ไปเรียนปริญญาโท1ปี
ค่ะ อืมค่ะโอเคอันนี้เป็นทุนของเอกชน
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ร่วมกับรัฐบาล
ค่ะ
แล้วทุนของมหาวิทยาลัยเขามีให้กันไหมคะ
คือความจริงอังกฤษเนี่ยมีทุนเยอะมากนะคะ
หมายถึงมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะค่ะ
มหาวิทยาลัยใช่ค่ะเกือบทุกมหาวิทยาลัยเขาจะมีทุนนะคะแต่อาจจะเป็นทุนบางส่วน
ค่ะ อาเป็นเหมือนกับให้ส่วนลดค่าเล่าเรียนเป็นจำนวนเท่าไรเท่าไรไปอย่างงี้ใช่ไหมคะถ้าน้องๆสนใจต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับทุนทั้งหมดเนี่ยค่ะมีเว็บไซต์อะไรที่เขาสามารถเข้าไปนั่งดูรายละเอียดได้ไหมคะ
นะคะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะความจริงเข้าไปที่เว็บของ British Council ได้เลยนะคะ
ค่ะ
britishcouncil.or.th
ค่ะ
นะคะเข้าแล้วก็เข้าไปในส่วนของ scholarship นะคะ
อาค่ะ
ค่ะทาง British Council จะรวบรวม
รวบรวมไว้อยู่แล้ว
ข้อมูลไว้นะคะในเว็บไซต์อันนี้แล้วก็
อืมค่ะ
เราจะมีใบสมัครนะคะซึ่ง
อืมค่ะ
ใช้ใบสมัครเดียวเนี่ยสมัครได้ทุกมหาวิทยาลัยในส่วนของทุนนะคะ
อาค่ะอันนี้เราพูดถึงทุนที่ เรียนเป็นปริญญาถูกไหมคะทุนภาษาอังกฤษไม่มีอยู่แล้วน่ะ
ค่ะ ทุนภาษาอังกฤษ
หลักสูตรเรียนภาษาอังกฤษไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยจะมีค่ะไม่ค่อยมี
อืมโอเคค่ะงั้นตอนนี้มาคุยกันเรื่องสำคัญเลยเรื่องของวีซ่า ก็หลายๆคนยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของวีซ่าว่าเราไปเรียนระยะสั้นระยะยาวต้องขอวีซ่าอะไรประเภทไหนรบกวนคุณพึ่งช่วยให้ภาพ
ค่ะ
รวมๆเกี่ยวกับเรื่องของลักษณะของประเภทของวีซ่าที่นักเรียนจะต้องสมัครด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะอันนี้จะขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่นักเรียนไปเรียนนะคะคือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็คือ6เดือนขึ้นไป
ค่ะ ค่ะเป็นวีซ่านักเรียนถูกไหมคะอาค่ะ
จะ เป็นวีซ่านักเรียนนะคะเรียกว่าเป็น Tier 4 นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้อยกว่า 6 เดือนจะเป็น student visitor
Student Visitor ก็เป็นวีซ่าไปเรียน
ไปเรียน
แต่เป็นเหมือนเรียนระยะสั้นถูกไหมคะซึ่งไม่ใช่วีซ่าท่องเที่ยววีซ่าท่องเที่ยวอีกเรื่องหนึ่ง
ระยะสั้นค่ะ อีกเรื่องหนึ่งเลยใช่ค่ะแต่ว่าเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะทางอังกฤษเนี่ยก็คือ
โอเคค่ะโอเค ค่ะ
ยืดระยะเวลาให้สำหรับตัว student visitor เป็น 11 เดือนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่เกิน
ค่ะ อ่าฮะ
11 เดือนก็คือยังสมัครเป็น student visitor ได้
อ่าโอเคถ้าเกินเรียนเกิน11เดือนเมื่อไหร่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงจะต้องไปอยู่ใน Tier 4
Tier 4 ค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะแต่ว่าตัว student visitor เนี่ยจะต่างกับ Tier 4 ตรงที่
ลักษณะความแตกต่างคืออะไรบ้างคะ
ถ้าเกิดว่านักเรียนไปเรียนที่อังกฤษแล้ว แล้วก็อยากจะเรียนต่ออยากจะต่อวีซ่าที่อังกฤษเลยนะคะตัว
ค่ะ ค่ะ
visitor student visitor เนี่ย
ค่ะ
จะต่อที่อังกฤษไม่ได้
อ๋อต้องกลับมาขอวีซ่าใหม่ที่นี่
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็น Tier 4 ก็คือยื่นต่อที่โน่นได้เลย
อืม อ่าโอเคแล้วเด็กที่ต้องการไปเรียนต่อโท
ค่ะ
แล้ว โดนเรียน pre-sessional ข้างหน้า1
ค่ะ
เดือนหรือ2 เดือนหรือ3 เดือนเนี่ยต้องทำยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยเขาจะออกใบตอบรับมานะคะ
ของตัวปริญญา
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้ามี pre-sessional เขาก็จะใส่ข้อมูล pre-sessional มาด้วย
อ่า
นะคะ
รวมกันไว้
รวมกันไว้ค่ะ ปกติแล้วเนี่ย pre-sessional เนี่ยมันจะเป็นลักษณะ conditional offer คือถ้าไปเรียน
ใช่
pre-sessional แล้วก็จะสามารถเข้าเรียน master degree ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือแนะนำว่าให้สมัคร
ค่ะ ค่ะอ่าฮะ
Tier 4
อ่าจะได้ไม่ต้องวิ่งกลับมา
นะคะใช้เป็น ใช่
อ่าแต่เขาสมัครได้ใช่ไหมคะถ้ามีใบตอบรับของมหาวิทยาลัย
ค่ะ ได้ ใช่ค่ะ
บอกว่าจะมีการเรียนต่อถูกไหมคะค่ะแล้วเอกสารที่ต้องใช้ในการยื่นวีซ่ามีอะไรอันนี้เป็นประเภทวีซ่าละ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และเรื่องของเอกสารที่ต้องใช้สำคัญสำคัญเนี่ยค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นตัวหลักๆเลยก็คือจะต้องเป็นจดหมายตอบรับจากสถาบันนะคะ
ค่ะ
อย่าง Tier 4เนี่ยเราจะใช้ชื่อว่า CAS CAS
ค่ะอ่าฮะ
นะคะ ค่ะ หรือว่าถ้าเป็น student visitor เป็นคอร์สระยะสั้นก็คือเป็นจดหมายตอบรับนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
จากสถาบันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลักฐานอีกอย่างที่สำคัญก็คือ financial statement
อืมค่ะ
นะคะ เป็นหลักฐานทางการเงิน
ค่ะ
ค่ะ
ของผู้ที่จะไปเรียน
หรือเป็นผู้ที่จะสปอนเซอร์
ออกค่าใช้จ่าย
นักเรียนก็ได้
อา
ค่ะ
ค่ะแล้วมันมีข้อกำหนดยังไงคะเขามีคนถามเยอะ
ค่ะ ค่ะ
จะสมัครวีซ่าต้องมีเงินถึงเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะต้องมีเงินเท่าไหร่
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นตัว student visitor นะคะ เขาจะไม่มีการกำหนด
อาค่ะ
นะคะว่าจะต้องกี่ปอนด์กี่บาทนะคะ
ค่ะดูตามความเหมาะสมของหลักสูตรที่จะไปเรียนค่ะ
แต่ ค่ะ ใช่ให้ cover ค่าใช้จ่ายที่จะไปเรียนนะคะแต่สำหรับ
อาค่ะค่ะ
Tier 4 Student Visa นะคะ
ค่ะ
statement ที่มีเนี่ยจะต้องครอบคลุมค่าเล่าเรียนปีแรกนะคะ
เข้าเรียนปีแรก
บวกด้วย living cost นะคะ
อะฮะ
ถ้าเป็นลอนดอนจะต้อง 800 ปอนด์ต่อเดือนนะคะ
ค่ะ อาค่ะอะฮะ
ถ้าเป็นนอกลอนดอนจะ 600 ปอนด์ต่อเดือน
อืม อือฮึอ๋อเขาก็บอกชัดไว้เลยว่าต้องมีตัวเลขเท่าไรเท่าไรถูกไหมคะ
ค่ะ จะชัดเจนค่ะ ใช่ ค่ะ
ค่าเล่าเรียนก็ตามจริง
ค่ะ
ว่าจะไปเรียนหลักสูตรอะไร
ใช่
แล้วจะต้องอยู่ที่นั่นกี่เดือน
ค่ะ ค่ะ
ต่อเดือนถ้าอยู่ในลอนดอนต้องมี 800ปอนด์
ใช่ ค่ะ
ถ้านอกลอนดอนมี600 ปอนด์
600 ปอนด์ค่ะ
ก็คือเรามียอดครอบคลุมสำหรับ1ปีอันนี้คือเพียงพอถ้าเราจะไปเรียนปริญญาเอกเขาก็ดูแค่ปีต่อปีเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ่าแต่วีซ่าเขาจะให้ออกมาเป็นวีซ่าตามหลักสูตรถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ตามหลักสูตรค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะ
ค่ะแล้วเวลายื่นวีซ่าตอนนี้ระยะเวลาเป็นยังไงคะ
ค่ะ
ขั้นตอนเห็นมีคนพูดเหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้ต้องมีจองออนไลน์ต้องมีค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ขั้นตอนเดี๋ยวนี้เป็นยังไงคะ
คือตอนนี้จะสะดวกขึ้นเยอะค่ะ คือไม่ต้องไปรอคิวตั้งแต่เช้าเหมือนเมื่อก่อนนะคะ
อา อะฮะ
จองออนไลน์จากที่บ้านเลยนะคะ
อาค่ะ
สมมติว่าจะเป็นวันอังคารหน้า 10 โมงนะคะ ก็เข้าไปจองในเว็บไซต์เลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปยื่นวันอังคาร 10 โมงปุ๊บ ไม่เกิน
ค่ะ
20 นาทีเสร็จเรียบร้อย
อามีการพิมพ์นิ้วอะไรด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้อาโอเคแล้วใช้เวลานานไหมคะกว่าจะได้โดยเฉลี่ย
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ โดยเฉลี่ยแล้วคือถ้าให้ แน่นอนจริงๆนะคะควรจะเผื่อไว้15วันทำการ
ค่ะ อืมแต่จริงๆขึ้นอยู่กับช่วงว่าช่วงนั้นยุ่งหรือไม่ยุ่งด้วยถูกไหมคะค่ะโอเคค่ะถ้าน้องๆต้องการติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมทาง
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
British Council ธรรมดา ยื่นใบสมัครให้เด็กไหมคะถ้าน้องๆที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการยื่นใบสมัครไปเรียนที่มหาวิทยาลัยในอังกฤษเนี่ยต้องทำยังไงคะ
อืมค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะคือปกติ British Council จะให้ข้อมูลทั่วไปนะคะ
อ๋อค่ะ
จะเป็นลักษณะเป็นข้อมูลทั่วไปก่อนไปเรียนที่อังกฤษแต่ว่าเราไม่ได้ยื่นใบสมัครให้
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะแต่ว่าเราจะทำงานร่วมกับตัวแทนสถาบันของอังกฤษนะคะซึ่งในเมืองไทยก็มี
ค่ะ ค่ะ
อยู่พอสมควรค่ะ
มีเยอะไหมคะ อืมเยอะอืมอืม
มีเยอะเหมือนกันนะคะซึ่ง ทางตัวแทนเนี่ยเขาจะให้บริการทุกอย่างเลยนะคะยื่นใบสมัครใช
ยื่นใบสมัครตามใบตอบรับช่วยเรื่องกรอกวีซ่าจอง่ที่พักค่ะอือฮึ
่ ค่ะ ใช ค่ะค่ะ
แล้วน้องๆจะเลือกเอเจนต์ยังไงคะ
ค่ะ คือ British Council เราจะมี training ให้กับ agent นะคะ
อืมค่ะอือฮึ
เราก็จะมีรายชื่อ agent ที่เข้า training ของเราอยู่เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะอือฮึ
หรือว่าถ้าเกิดน้องๆจะเช็คว่า สนใจมหาวิทยาลัยนี้มีใครเป็น agent ในเมืองไทย
มีใครบ้าง
British Council มีข้อมูลอยู่ในเว็บไซต์
ค่ะเช็คได้ที่ไหนคะ เช็ค อ๋อเข้าไปที่
ค่ะ britishcouncil.or.th
อะฮะแล้วมันจะอยู่ในส่วนไหนคะ
ค่ะ จะอยู่ในส่วนของ Education UK อะค่ะหรือศึกษาต่อสหราชอาณาจักร
อา โอเคโอเคค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพึ่งมากค่ะที่มาเป็นแขกรับเชิญให้ข้อมูลมากมายเลยกับผู้ชมนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะสำหรับท่านที่ต้องการติชมรายการหรือต้องการส่งคำแนะนำให้กับทางรายการติดต่อมาได้ที่ prointered ศูนย์แนะแนวศึกษาต่อต่างประเทศค่ะเบอร์โทรศัพท์ 02-658-0730 หรือส่งอีเมลมาที่ info@prointered.com ค่ะและอีก2ช่องทางที่สามารถใช้ติดต่ออัปเดตข่าวคราวเรื่องของการศึกษาต่อต่างประเทศได้คือที่ Facebook ไปที่ facebook.com/prointered หรือ Twitter @prointered ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของเราทั้งสองคนหมดลงแล้วค่ะติดตามชมรายการ Focus Abroad ในช่วงเล่าเรื่องเรียนนอกบอกเรื่องทุนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ